สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูบ้านๆกินข้าวแลงร่วมกันเด้อค่ะเด้อแกงเปอะบ่าววีเฮ็ดเกือบแล้วล่ะ ใส่สิงไข่บ่
อุ้ย
แต่มาใส่ถั่ว
โอ้ย
อยู่น้ำตู้เย็นก็มี สิงไข่ยุกลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆย่านข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อ คนไปคนมาเดี๋ยวก็แตก นี่ก็ยังต้มไว้อีกหม้อหนึง เพราะตอนแรกว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่พอดีบ่มีกระปุกก็เลยต้องต้มไว้ถ้าเฮ็ดห่อหมก หน่อไม้กิมซุง ช่วงนี้ก็บ่อึดแต่หน่อไม้กิน ว่าโอ้ สงสารคนอยู่ประเทศนอกประเทศหน้าเด้คนอยู่ทางไกล เพิ่นอยากกินคือสิบ่ได้กิน แต่ว่าคนพิษบูรณ์ก็กินบ่ได้ พิษบูรณ์โรคภายใน แต่กี้สาวเจ้ยเจ็บแขวบ่กินบ่ค่อยกินปานใดเดี๋ยวนี้นะ ตอนแขวออกแล้วเอามาโลด มีเท่าใดกินเบิดกินแป้นแจ่วส้มบักหุ่งแหน่ บัดนี้ก็กินลิ้นแจ่วน้ำพริกกะปิกินลิ้น นี่อาจสิบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเด้อค่ะเด้ออันนี้จุดจบแล้ว ใส่หอมใส่บักแข้ง
ผักมีหยังแหน่นี่
ผักขะไผ่ตูดี ผักขะโอ๊ยชะอม
อืม
นางรักจังซี่ได้ไหมเดี๋ยวก็สิมีเมนูเด็ดตามมาอีก แกงเห็ดแล้วก็ก้อยไข่มดแดงคุณยายจะไม่กล้าตาทองไปแย่มาโทรไปหาเพิ่นเพิ่นหัวเตอะหัวเติน <laughs> นี่เห็ดที่เฮาหามาได้ กะแบ่งขายไปแล้วเห็ดเผิงตองกับเห็ดละโงกเหลือง กับเห็ดน้ำหมากแน่เห็ดข้าวแป้งแน่แบ่งขายไป100อันนี้เหลือไว้กะแกงกินน้ำกัน นี่แหละเดี๋ยวก็จะแกงใส่บักบวบเนาะค่ะเนาะ ได้หลายเติบเนาะ ใส่บักบวบลงไปอีก2หน่วย แกงเห็ดก็อาจสิบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้อง อันนี้ซอยกันเห็ดอีกไอ้ขัวข้าวคั่วก่อน บางคนก็ปาดผานบักบวบ แต่แกงคือเก่าๆแหละค่ะพี่น้องแกงใส่หม้อนี่แหละ ขัวข้าวคั่วไว้ใส่ก้อยไข่มดแดงใจนางงามเลิก ใช้เวลาขัวข้าวคั่วใจเย็นๆเดี๋ยวเฝ้าแกงเห็ดก่อนสิได้ขัวข้าวคั่วต่อ เบิ่งก่อน โอ้ slow motion นี่แล้วละโอ้ย ใส่บักบวบใส่หยังไปเรียบร้อยแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์ สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์
นี่น้องใหม่ที่ สามหมู่บ้านมาฝากสาวเจย
นาโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ย
จ้าตอนนี้ก็แกล้งมือเช้า
ป้านว่าสิไปหน้า
สวัสดีจ้า รักนะ
จูบจูบ
จุบจุบ
เอาเลยว่ากูบ่ได้แค่ขี้หูโดนละ สิได้ใส่รูปแล้ววันนี้มีคืนแบบนี้แล้ว
ไป นะ
แก้ไขช่องเฮ้ยนี่เดี๋ยวสิได้ใส่รูปแล้วนี่
นะ ดีดี
ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยว
เช็คให้ยายเดี๋ยวสิได้ นี่เห็นบอยอดคนติดตามของยายนี่มาที่นี่มีตรงแก้ไขช่องแล้ว เดี๋ยวอย่าพึ่งนะนี่มีรูปให้ใส่แล้วนี่มีรูปกล้องนั่นยายไก่สิพานแล้วพี่น้องสาวเจอกันลุ้นลุ้นลุ้นคือว่านี่มีทั้งใส่ให้ใส่รูปโปรไฟล์แล้วก็ให้ใส่รูปหน้าปกโอ้สุดยอดสุดยอดยายไก่สิพานแล้วเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อมือน้องมือแนง
อืม ใหญ่
ไก่สิได้โฆษณา
ใหญ่
แล้วก็ไก่สิได้มีเงินเดือนผู้เฒ่าบ่ต้องไอ้นี่
อืม
ตื่นเต้นแทนยายเลยเดี๋ยวสิขอหารูปเลือกรูปงามๆให้ยายก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวสิใส่ให้แป๊บนึงแป๊บนึงซ้ำนี่ก่อนขอโตก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว
มาบัดนี้สิก้อยไข่มดแดงเด้อค่ะพี่น้องนี่แหละ ยายกระตาไป แย่มา เอาคั่วใหม่ๆ ผงนัว ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลายบ่ต้องใส่ดอก
ไม่ต้องใส่เดียว
นี่บอกว่าสิว่าบ่ต้องใส่น้ำปลาผัดอันนี้ โอ้ยหิวข้าวดิ หอมลงไปเลย เพิ่มปริมาณเดี๋ยวสิคูกันกิน
โอ้ย ว่าแต่น้อยลงถั่วเต็มถั่วอ่ะเนี่ย
เนาะใส่เครื่องแล้วกันนี่อยู่ได้ล่ะ โอ้ได้กินหย่อนสอนแห้งอยู่ตัวนี่ <laughs> เลี้ยงบ่เสียข้าวสุกเด้อว่าซั่นนะ <laughs> หูก็หากับข้าวไว้ทาลูกเต้าเราได้นะแม่ <laughs> ถึกใจเพิ่น
โอ้ย
สาวเจ้ยโทรไปแซวยายเห็นแต่ว่าได้แย่ไข่มดแดงเอามากินน้ำแน่เด้อ
ยังใจกันยังใจกันยืดหัวแต่เร็ว
เพิ่นหัวสักหัวแงะหัวแงนอยู่พี่น้องเอ้ย นี่อุ้ยก้อยไข่มดแดงจ้าเดี๋ยวกินข้าวพร้อมกันรอตาโดดแป๊บหนึ่งพามสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครบทีมแล้ว สวัสดี
มาเด้อจ้า
มาแล้ว
ค่ะ
มาเด้อ
มาแล้วว่าติ
มามาครับมาพี่น้องมา
มาเด้อพี่สาว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มากินข้าวครบทีมบัดนี้
แซ่บๆน้ำกันครับข้าวเหนียวผู้เดียวตามเดิมพี่น้อง
ไข่มดแดง
เดี๋ยวสิบอกให้พังตาโดยว่า คันบ่โอ้กับแกงเห็ดตาโดยว่าคันบ่คันคุมอบตบ่มานี่บ่ได้กินแกงเห็ดได้ตาโดยว่าเพราะว่าแต่สีเอาไปให้
แม่นพี่น้อง
บัดที่นี่นี่คันคุมอบตบ่มาข้อยก็บ่ได้กินก้อยไข่มดแดงได้หมู่เฮาบ่ได้กินก้อยไข่มดแดงคือกัน
หายเบิ่งก่อนจ้ะ
เนาะ
โอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เนาะ
หิวข้าวหิวข้าว
ตามก่อนเลยล่ะครับ
ขนาดบ่ได้กินยาอันนี้ได้นี่ รู้สึกว่าคันเวลาหิวข้าวแห้งนี่สิสั่นแบบเลย
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นมันเรียก
อืม
ยังว่าตาโดย
ต้มปลาหมอเทศนั่นนี่นะ
มา
<laughs> ปลานิ่นปลาหมอเทศ
เดี๋ยวปลานิ่น ปลานิ่นมันเสาดิ
โอ้
โอ้ย
อืม
ดีนะเรายังเอามาผากมาตอนอยู่ จากต้มปลานิ่นอันนี้เราไปดัดแปลงเป็นต้มยำ ใส่มดแดงใส่เห็ดไอ้หยังก่อเข็มทองบ่
เห็ดเข็ม
เงาะตะโดย
แซ่บบ่ตะโดย
ความแบบนี้คนดี
ครับ
มันปนมัน
เบิ่งเบิ่ง
มันหนัก
บ่มีเขยใหม่พวกคนดอก
แซ่บ
โอ้ย มดแดงวันนี้แซ่บแซ่บ คนเป็นแง่ พระเอกวันนี้สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์
แต่ดอกเนี่ย
ถ้าโดย โมโหได้เลยนี่ตีสนิทไปเลย ในเวลายังเขาจะได้ให้กินอันนี้ เพิ่นสิงตา
แซ่บเว้ย
ลูกยายอาจสิยังบ่ทันได้ถ่ายเอ้ยอาจสิยังบ่ทันได้ใส่ให้หนูก็บัวถ่ายหลายๆช็อตไว้ให้สาวเจ้ยคัดเอาก่อนมื้ออื่นจังสิใส่ให้
มือต้องมาใหม่ ใส่ใหม่
ใกล้แล้ว เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะพี่น้องใกล้สิผ่านแล้วเหลือแต่ชั่วโมง ไลฟ์สดบ่ทันได้ก็เลยบ่ได้ชั่วโมง
เบิ่งยายเนี่ยยายเว้าเงอะงะ อย่า
4,000 ชั่วโมง
เบื่อ อย่าเบื่อยายเด้อ
กำลังใหม่อยู่พี่น้อง คนไทยตากล้องกับกำลังใหม่อยู่
แล้วก็ ยายทายแน่หนูก็บัวทายแน่ก็เทคนิคที่สอนเราไปเรื่อยๆแหละ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวก็ลงโตเองนะครับ
แล้ว ก็ลูกโตก็แม่นอยู่แต่ว่าก็ สิยาก
มาคือกัน
ในการไปการมาแล้วก็สิอยู่เลาะๆเฮือนนั่นแหละเดี๋ยวจักหน่อยก็บรรยากาศแห่งแต่สิงามเขาเขียวจังซี่
จ้า
ตาทองเดี๋ยวบ่แน่ ตาทองนี่อาจสิบ่ชวนชาวเจยไปยามหลอบเด้นี่สิไปยามหลอบเองกับเมียได้นี่
สิได้ญาติกันแหละพี่น้องปลาควันมาเนี่ย
อยากได้ตัวกระแทกคือเก่า
บ่ อาจจะเป็นสองกล่อง สองกล่อง
ต้องเขาเจอเฮ็ดอันนี้ติยายเฮ็ดอันนี้ยายอยากตัวกระแทกเออเขาเจอคือเก่า
นี่หยังอ่ะ
ก้าง
นะ
น่ะ
ตะโดดแกงเห็ดโพนเนี่ย
อุ้ย
ปวด
เอ้า เอาแล้วตัวไหนเอ้า
เบิ่ง
มึง สิตั้งหยากเจ้าใส่สอนยาวบ่เป็น
มันเจียว
ก็เลยมันยังอยู่เก่า
เอา
มันเจียวมันปนกันเลย
เออ แกงเฮ็ดเข็มก็เสียไป
แซ่บอยู่เหลือกกินมึงแต่ว่ารู้สึกว่าไข่มดแดงก็สิแซ่บ
ก็สิเหลือแต่ตาด้วยแล้วครับมันนี่พิจารณาอยู่ว่าสิ เปิดยามใด เราพิจารณาก่อน
แล้วเดี๋ยวเราอันนี้อยู่ดอกเราอ่านหนังสือออก จะได้เราเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
เอาไปหยัง อยู่ท้ายก่อน
อืม
อยากก็หัดคือกัน หัดคนหัดหยัง บอกค่ะมัน เฮ็ดรูดขึ้นจังซี่ มันขึ้นมาเป็นอันนี้ที่บอกว่าอันนี้ได้อยู่
อันนี้ล่ะนี่แหละผ้าขอติดน้ำอันนี้ มื้อนี้สิมาผ้ามาเฮ็ดอันนี้แหน่ไข่มดแดง
อันนี้อันนั้น
ได้บ่เรื่องงะเด้อ
แล้วเจอกับเบิ่งเราทุกคลิปแต่สิบ่คอมเมนต์ สิบ่คอมเมนต์เพราะว่าก็ฮู้อยู่จังซี่ ก็สิบ่คอมเมนต์แต่ก็สิเบิ่ง แล้วก็ ไล่อ่านคอมเมนต์ให้เราอยู่
มึงทุกคนครับเพื่อนทางนี้
เบิ่งดู
สามคนสี่เครื่อง
สามคนสี่เครื่อง
เบิ่งหมดทุกเครื่อง
อันน้องกายแห่งได้ปันวิวให้บักอย่างค่ะคันว่าคลิปเด้งปุ๊บเปิดปั๊บกดไลค์ปึ๊บเลย แล้วหาได้กินหมูกระทะน้องกาย
จะเลิศจะเลิศมันนี่มันนี่
ก็เหลือบ่ทันผ่านอยู่ลูก แต่ถ้าเจอเฮ็ดหยังปี3เดือนไม่ค่อยได้เงิน สู้จนว่าสั่น แต่ว่า ก็ประสบผลสำเร็จกับพี่น้องก็ซอยเหลือแหน่
ยายก็ ช่วยเหลือยายนี่เด้อยายบ่ฮู้
บ่ซอยเหลือที่ว่าถ้าเกิดบ่มีเงินเดือนถ้าเกิดขายครีมแหน่จังซี่ส่งของแหน่บางเทื่อเพิ่นก็ส่งเงินมาให้ใช้มาซื้อของกินของอยาก ตั้งแต่สมัยเฮ็ดใหม่ๆจังซี่น้ำบ่ทันผ่านบ่มี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บ
แบบอีหลีจะกินอันไหนเดี๋ยวเราไปจะแสบ
หลายอย่างค่ะ
กินให้กระสอบก่อน ไม่หยังอ่ะ
หมูแดงครบผม
ว่าถ้าตายอยู่นะตะเลย
นึกว่ามันหยังวะหมูแดงครบผม
เอาจะดูเย็นไว้ก็ว่า
หมูใต้เลยหมูแดงใส่ตู้เย็น
นะ
มาได้
หมูแดง
ดี
ออกมาขึ้นคือเก่า ร่องหมูแดงใส่ตู้เย็น
วันนี้แต่ท้องวันเอาอยู่สาจะบาดมันบ่
ปลานิ่มซี่
แซ่บแซ่บดูแกงแต่ท้องอีหลีผมเราใส่ผงชูรสกับรสดีแบบ
ก็มันเลยว่ะ
นั่น แล้วกระโดดได้เฮ็ดพูด แกงเฮ็ดโพดมันบ่แซ่บดอกกระโดดให้แน่แต่ ป่น
บ่หอม หอมมันหมด
แดกคือโอ้ยดอกคือกระโดดแดก
จ้า
อ่ะ
เฮ็ด ต้มเฮ็ดใจน้ำที่เห็นเฮ็ดมันเหลือ อุ้ย กินข้าวกินอ่ะ เดี๋ยวปะเท้า มากินกระสอเจย
แซ่บเบิดกินมันก็แซ่บไอ้หอม
อยู่บนได้แสบมาก
นี่มันมีแซ่บกว่า
ตัวตัวว่ะเนาะ
มันก็บันเลยที่นึงก็แซ่บคือกัน
เออแบบกินนึงแต่กินน้อยเก่งใจ
นะ อุ๊ยอีหยังนี่
ไข่หัวปลา
นะ อุ้ย
อ้าวโจมโจม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาเฮ็ดออกให้ยายก่อน
ยายมา
ยาย แมนครับเดี๋ยวผมเอาตอน โอ้ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ
กระโดดแล้วสิบ่ถูก
เอาหัวมาบากเอาหัวมาบาก
เบิ่งผักแวนไปเก็บมานี่ เบิ่งกันยาวๆเลยค่ะพี่น้อง
มันอิ่มไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ จะได้จะบ่ปาก
สำหรับ
วะ
อยู่สองใหญ่ก็เขาจะสิเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คันแม่นว่างก็สิเป็นผู้ให้เล่านำจังซี่ การให้เล่า คันมีแล้วก็เดี๋ยวคันมันแน่ดอก ต้นเห็ดบ่ออกแล้วเฮาก็ไปหากินหาอยากนำกัน
บรรยากาศคือเก่าอยู่พี่น้องเลย
นี่ อาจจะพาไปหม่างกันแท้เขา
หัวมันอยู่หัวจะชอบก็ดี คนเราว่าแต่ไปเห็นหยังมาไปใส่เสือกระแรงไม่เห็น
เออ ตาทองเราก็ไอเดียมันถือเหมือนกันแหละ
หัวจะดีกว่าเขา
ต้องทำตามคอนเซ็ปต์ พาม่วน
เดี๋ยวบ่แน่ดอกอาจสิเปลี่ยนชื่อสองเป็นคันว่าภาพมวนแห้งก็สิมันก็นี่เนาะบางเทื่อมันก็อาจสิเมื่อยอาจสิบ่ม่วนแห้งจังซี่นะอาจสิหัวหล่อฟืดแต่ว่าอาจสิว่าอยากจะไม่กล้าพาเฮ็ดทั่วทีปจังซี่นี่แม่นอยู่มันเฮ็ดทั่วทีป พาเรียนบ้านขายของ
อย่าไปหา
พาเฮ็ดทั่วทีป
อย่าไปหาตังค์ซื้อนั่นเด้
ต้องม่วนก็ม่วนเนี่ยอันนี้ว่า
เลยกับป้ากิน
อืม
มันจะแซ่บแซ่บ
บอก
ซื้อนี่
ถ้ากิน มันบ่เข้าคอนเซ็ปต์ก็เล่าเพราะว่า เรากินของน้อยๆสิไปคันเราสิพากินหลายจังซี่มันก็สิร่างกายเราสิอันนี้อีกเดี๋ยวก็สิอ้วนเดี๋ยวระบบย่อยบ่นี่อีกหาหมออีก
เราหมานซื้อนี่
มันคือนี่
ดวงมากกับซื้อซองแล้ว
อ๋อ
ก็ม่วนก็ม่วนไป แต่ให้ตาท่อง
คือจังเจออยู่นี่เลยมันหันเธอเปลี่ยน
ชื่อช่อง
ง่ายอยู่เด้
แล้วเจอกับเป็นคนต่างหายาก
เราดวงเรามาแล้วกับซื้อผ้ามวลถูกต้องแล้ว
กินบ่ปากบ่ติงเลยเว้าคุยนำก็อื้อว่าถ้ากันอย่างเงี้ยตาทอง พูดว่า
จ๋าสันต่อ
แต่บอกแล้ว
อืม
ให้เป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเองที่ที่สุด เอิ้นเจ้าเอิ้นเฮาแหละ แบบบ้าน
สร้างเฮากับเอิ้นกันจังซี่
ๆอืม
แบบนี้ บ่ ดิบไหม จัดแล้วจนหมด
นะ
เออ
นี่หน่อยผมต้องต้มปลา
แซ่บเลยพี่น้อง
ครับ
อืม
ปลามันมันดีเนาะ
มันอยู่ใส่เรื่องเนาะ
ครับเลย แกงเปื้อ แล้วอยู่กินแกงไหน
หลายอย่าง
เอ้ยกิน เยอะเต็มพี่น้องกระเป๋า
ตาทับ
ฮะ ปลาจะ
น่ะ
ปลากระปู
ปลาตะปูคือแซ่บแต่ว่า
โอ้ยตาทองพวกนั้นเกศตาทองไปกับสิวสงสัยมาผู้สาว ว่าให้ตาแปลกบ่ยันเป็นกับสิวแล้ว
นี่
อ่ะ
แต่ว่าชอบแต่มันก็
สิวหัวสั่งซ้ำ สิวเสน่ห์ตัวนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว
ขอข้อนี้เป็นกระสิวถ้าแปลกบ่ได้
เป็นมาสาวเลยบุญ
นี่ย้อนนะมันเนาะเราจะไปบอกไหนบอกแย่เลยกับหูแล้วเนาะหรือ
ก็มากสาวก็บ่อยบอก
เสียบเสียบด้วยพี่น้อง
กระโดดถึงบ่
กระโดดถึง
ยายอิ่มเลย
แต่เนาะ แต่น่าได้
เยี่ยมเลย แล้วท้องกินข้าวเหนียวบ่
ผัดบัว
พูดตาท้องมัน เห็นบ่ เรากินนี่แกงเห็ดเป็ดละบัดนี้กินทุกอย่างเลย
แกงเห็ดโผดเนาะ
โอ้เห็ดโพดเลยเนี่ย เราเต็มใจเห็ดโพด
ว่าผิวมันแล้วอย่างนี้
แกงเห็ดโผดบ่แซ่บตำเห็ดผึ่งเนาะผง
มันบ่แซ่บดอก เห็ดไข่เอามาแกงเนี่ยมันเป็นแห้ง
แซ่บแซ่บเป็นหนังก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้มาเลยครับ
จะได้กระโดด
เหมือนเลยเอาออกมา
หัว กันเนี่ยเดือดหัวมาเนี่ยบ่ได้กินได้พักแวนนี่
ยังว่าก่อนก็เอา
เออว่าอยู่นั่นแหละสัญญาว่าโยนอื้อไป นี่ก็เดี๋ยวมากิน
กูว่าแต่เด็กน้อยเนี่ยแจ้ง
มาข้าวแวน
ใส่นอน
เอ้ยมาเจียวก็จุ่มบอกคุณ
โอ้ยใส่นอยแล้วพุ่นละ มักนอเต็มอยู่ นอใหม่
เนาะ ไม่เหมาะกับนี่
เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ลองปรุงเนาะ ลองออก
กินน้ำก็ทานเลย
น้ำมาทานดูเนี่ยขนาดก็คือกัน สิยาวอีกแล้วเนาะเฒ่า
ขนาดไหน
นี่ว่ามองไป
เฮือน
เออพ่อเฮือน
ขนาด
เอาพี่ว่าถือเนี่ยพ่อเฮือน
เดี๋ยวผลห้ามลงเที่ยวนี่ก็ซัดขึ้นทุกหมองเลยล่ะเนาะ
เอาเบิ่ง
เนี่ย
กินน้ำมาท่านดอก นอกจากจะขายนอละ300
ว่าน้องมัน
แพงบ่นอละ300
บ่ทันหลายปีมันบ่ก็สวนหลายปีเย็นบ่ไข่ปู
บ่นอใหม่เฮือนใหญ่ มันมีตลอดเนาะเฒ่าเนาะ
เอากิมซุ่งมันก็ออกตลอดนั่นแหละ
ถ้าไม่หนักก็ยังจะออกดิ
แม่มันอยู่ไป
ตามจริงเอาแกบ ดำแกบเผานั่นทางดีครับ ผมไปเลย
เนาะ
รดน้ำตลอดออกตลอดปี
แม่น
ข้างหลังเขาจะมีขายตลอดเลย อืม ถ้าปลูกขึ้นขึ้นขาย
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อกินหมดทุกถ้วยเลยบัด
กินบ่จุดสวย
เออ
คือถั่วย่างอยู่
สมต้นเขาเอาน้องนั่น
เจ๊
บอกว่าถั่วย่างอยู่
เอาตัวเสาอัน
อืม
โอ้ยกินอย่างเหมือนไงแต่ท้อง
อืมให้หมดได้นี่
ของ ของเก็บต่ำเนี่ยหนูไว้ขายดีเนาะ
บ่เมียนบ่เคยขายเป็นตัวผัว
โอ้ยเขาหนาขายของเราไปย่างเลย
อุ้ยขายหนำดิอีตาย
มันฮอน
มันหอนดิ
ไม่หมด
อยู่ของเรา
ว่ะ
อืม
อุ้ย
เมื่อคืนสวย
เฮ้กินจะได้
เออแม่นอยู่กันเฮือนว่า ตักมาหมดจ้อถ้วยเต็มอยู่ กินน้ำครบน้ำ
คนกินคนกินด้วยมันแดงก็ ก็มันแดงมันก็ขึ้นว่าเนาะ
ว่าแต่บ่มีกับข้าวสันติ
อืม
เต็มเลย
อืมอยู่อึดที่บัดนี้ก็ได้หาล่ะ
แม่น
ผมคิดอย่างดีๆเลย
กับข้าวบ้าน
สำหรับคลิปเยอะเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะแนะนำ รับรองน่ารักฟุ้งฟิ้ง น่ารักฟุ้งฟิ้งแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆ
เอาอีกบอกพี่ เอาอีกไหมพี่
เอามา
ๆอืม
เป่าแห้งเขาสิว่าจากใส่
อืม
เดี๋ยวไป
บ่อยมีเสียงแหน่เพิ่นว่า
แกงกะแซ่บ
อืมแฟนคลับเพิ่นว่าตาทองบอกคอย
แกงกะแซ่บอันนี้ก็แม่น
อืมบอกคอยอืม
แต่ต้องบอกคอยนะ
ดีแล้วเรามาถึงจุดนี้ มาถึงจุดนี้ได้ไง
บอกคอย
ปกตินี่ อะไร
นะ
อืม
ห่วย
มันบ่เคยอันนี้เด้
คนสีขอถือว่าตกใจมันดี
ตะกี้จ้ะ อาจารย์ตัว
จักแล้ว
ยีแล้วตื่นคือสิตาย
อืม
นะ
บ่มาไก่เมียพอเถื่อ
ขี้อายแห้ง
อืม
ขี้อายแห้งแบบ
ยอดว่า
ตะกี้หาถ่ายคลิปก็เจริญเนี่ยเอิ้นมากินข้าวจังซี่
เจ็บท้อง บ่กิน
บ่ได้อันนี้เด้อกินข้าวเช้าบ่ายสอง
เจ็บท้องเป็นลูกบ่
เมียก็บ่สนใจตะกี้
เมียก็มา
อย่าบอกนะว่า ตะกี้มาเงินเด้อกับลีมา
บ่ก็บอกผัวอยู่
อืมเคย แล้วอันนี้บ่
หาเราสาขาไปกิน
เวลาเราอันนี้
นะ
เออเราไปเลี้ยงตึงงัว
เราก็จอบกันเห็นอันนี้
เราเลี้ยงตึงงัว
เราอายกล้องอยู่
เออเราอายกล่อง
บ่ทันชิน เราด้วยเดี๋ยวนั้น
ไปเรื่อนว่ะ
<laughs>
เอาพี่โดยพี่โดย
ยังไม่คนเลย
<laughs> ตาหายตาท้องตาท้องพอดีเลย
พยันตอนเฮ็ดผุงออก
เอามือถือไว้กับบ่ฟัง
คณะก็อยู่จะสอนไข่มดแดงกินหลายบ่ได้อันตรายคัน
ยายว่าอีมันยายเห็นเขายายเสียดายอย่างสิว่า
อย่าไปอันนี้เด้อ
นะ
อืดดิยาย
อืม ทำยังไง
ยากดิ
อืม วิ่งแล้ววันนี้ใครแน่แล้วต้องกินอีก
กินแล้วอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้ กินข้าวห่วมผ้ากันเนาะค่ะเนาะแซ่บแซ่บ
เยี่ยมเลยปล่อยไข่มดแดงบ่ยั่งเลย
ไข่มดแดงก้อยไข่มดแดงถ้าแน่ได้กินอาหารสูงอาหารต่ำอาหารมุดดินก็มี
สูงครับ
กินแล้ว
เห็ดอาหารสูง
ก็ห่อไปหมาน้ำน้ำมันน้ำป้า
จบคลิปกินข้าวแลงร่วมกันไว้เพียงส่ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจอย่าลืมติดตามยายนำเด้อค่ะพี่น้องช่องยายจาเมก้าพามวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ